ไอดีตันเขม่าเพียบ วันนี้กับ Isuzu สี่ เจ เค วัน ที่เข้ามาล้างท่อ ไอดีครับ มาดูสภาพก่อนล้างกันครับ นี่เลย ท่อ ไอดีเต็มไปด้วยเขม่าดำๆ เกาะหนาแน่นจนช่องลมแทบจะอุดตัน พอเขม่ามันสะสมมากเข้า ลมเข้าไม่เต็ม เครื่องจะอืด เร่งไม่ขึ้น กินน้ำมัน แถมควันดำออกด้วยนะครับ หลายคันที่เข้ามาเจอแบบนี้กันเยอะ โดยเฉพาะรถที่วิ่งมานาน หรือมีการปิด อี จี อาร์ แต่ไม่เคยล้างเลย หลังจากผ่านขั้นตอนล้างเรียบร้อย ดูความต่างครับ ภายในท่อสะอาดโล่ง อากาศเข้าได้เต็มที่ ระบบการเผาไหม้สมบูรณ์ขึ้น เครื่องเดินเรียบกว่าเดิม ลูกค้าขับกลับไป บอกเลยว่าคันเร่งเบา แรงมาไวกว่าเดิมชัดเจน อย่าปล่อยให้ท่อไอดีตันจนรถอืดนะครับเขม่าแค่ไหนเราก็ล้างให้สะอาดเหมือนใหม่ ที่ใหญ่ยนต์จูนิ่งครับ